อันนี้ลูกเสือโรงเรียนไหนเนี่ยยายดูดิ <laughs> นี่มันแต่งถูกต้องเปล่าลูกเสือ สวัสดียายก่อน กอดยายบอกยาย
สวัสดีครับ
น้องล่ะ
สวัสดีครับยายรวมค่ะ เจอกันตอนเย็นนะคะ กันตอนเย็นนะคะ
ต้องไปโรงเรียนแล้ว
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ มามีค่ะพรุ่งนี้ครูให้น้องมาเช้าๆค่ะ
เอ้าแสดงว่าหนูมาสายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วครูอะไรเป็นคนบอกคะ
ครูน้องค่ะ
ครูน้องบอกว่าไงลูก
เอาว่าพรุ่งนี้มาเช้าๆพรุ่งนี้น้องจะตื่นเช้าค่ะ
โอเค พรุ่งนี้มิจะคอยดูนะคะว่าจะตื่นเช้าจริงหรือเปล่า
แต่มีต้องปลุกน้องนะคะแป๊บเดียว
ให้มิปลุกน้องกี่โมง
5 โมง
ตี 5เลย จะตื่นเลยหรือจะงอแง
จะตื่นเลยค่ะไปล้างหน้าแปรงฟันทำเองค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หม่ามีจะทำคลิปดูกันว่าจะตื่นง่ายจริงหรือเปล่านะคะ พรุ่งนี้มาให้กำลังใจเบลล่าด้วยนะคะเพื่อนๆ งวงเงียนานไม่ได้นะลูกเร็ว โอเคป่ะ น้องไปแต่งตัวได้แล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ สายนะ วันนี้ยังสายอยู่นะ แต่ว่าเบลล่าตื่นมาไม่งอแง โอเค แต่ยังตื่นสายอยู่ ฉะนั้นต้องรีบแต่งตัวนะคะ ค่ะ เตรียมตัวแต่งตัวก่อนนะ เดี๋ยวมีไปเอาเสื้อผ้าให้ ถอดเสื้อผ้ารอเลยลูก
Okay.
เด็กๆกำลังใส่เสื้อผ้ากันอยู่นะคะ อุ้ย ใส่ดีๆ ใส่แขนดีๆลูก อ่ะน้องเร็วใส่เสื้อแล้วลูก ค่ะ รีบใส่เถอะลูกเร็ว 8 โมงแล้ว จะ8 โมงแล้วเนี่ย เพื่อนวันนี้ชุดลูกเสือลูก ค่ะ นั่นแหละ ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ ไม่มีใครเขาให้แม่ช่วยแล้ว โตแล้ว ต้องแต่งตัวเอง แต่งตัวเองให้เรียบร้อยนะลูก เดี๋ยวจะได้ลงไปกินข้าว ยายทำกับข้าวรอไว้ละ น้องใส่กางเกงกับหน้ากับหลังค่ะ กินข้าวด้วยลูก ไม่ใช่ว่าดูโทรศัพท์อย่างเดียว พี่เบล เร็ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบออกไปแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย 8 โมงยัง โอเค วันนี้ทำเวลาได้ดีนะคะ ยายบอกว่าเช้าหน่อย แต่เช้าจริงๆค่ะ เราต้องไปก่อนโรงเรียนเคารพธงชาตินะลูก คุณครูบอกว่ามาเช้าๆหน่อยนะคะ วันนี้เบลล่าก็เลยปรับปรุงตัวตื่นเช้าหน่อย นั่งกินข้าวดีๆไหมลูก ให้ยายป้อนอยู่นะฮะ 5 นาทีเสร็จแล้วออกไปแล้วนะ
Okay.
อันนี้ลูกเสือโรงเรียนไหนเนี่ยยายดูดิ <laughs> นี่มันแต่งถูกต้องเปล่าลูกเสือ สวัสดียายก่อน กอดยายบอกยาย
พระเจ้าไปฟังครับ
น้องล่ะ
สวัสดีครับยายรอนค่ะ เจอกันตอนเย็นนะคะกันตอนเย็นนะคะ
ต้องไปโรงเรียนแล้ว มามีขับรถไปส่งไบเบิ้ลเบลล่าไปโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้ทำเวลาได้ดีขึ้น ครึ่งชั่วโมงนะคะ ปกตินี่ไปโรงเรียนนี่สายนิดนึง เพราะว่าตื่นสาย
เพราะว่าเบลล่าตื่นสาย
ถ้าวันไหน ตื่นสายแล้วงอแงด้วยนี่แจ็คพอตเลยค่ะ น้องไม่ได้ตื่นสายแล้วพี่ อย่าว่าให้น้อง
ไม่เบลแค่พูดเมื่อกี้ตอนอดีตนี้ตอนที่น้องยังไม่ได้ปรับปรุงเฉย
โอเคค่ะ อ๋อตอนอดีตแล้วจ้าน้องจ๋า ตอนนี้น้องปรับปรุงละ
แล้วไบเบิ้ล
ค่อยๆค่อยๆปรับไปให้ค่อยๆเช้าเนาะ จากออกบ้าน 8:30 วันนี้ออกบ้าน 8 โมง พรุ่งนี้ออกบ้าน 7:30 เนาะ
เขายังไม่เคารพธงชาติกันเลยเหรอ
เขาน่าจะเคารพธงชาติกันไปแล้วลูก โอเค งั้นมามีต้องไปส่งพี่ไบเบิ้ลกับน้องเบลล่าไปโรงเรียนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรจ้าทุกคน
เจอกันครับเจอกันตอนเย็นนะครับ